สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง i lhor Exercise ไซไซไซนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการเล่นเนาะท่าหน้าอกนะครับ ในการเพิ่มกล้ามหน้าอกนะครับ ให้เรานั้นได้มีร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ มาติดตามรับชมได้เลยนะครับผมในการเล่นนั้นผมจะเล่นอยู่ประมาณ 4 ท่านะครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้เลยนะครับ ท่าแรกเราจะดันเครื่องเล่นไปข้างหน้านะครับ ในการเล่นผมจะเล่นอยู่ 15 ครั้งต่อ 5 เซตนะครับ ต่อไปท่าที่ 2 นะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆยกหายใจลึกๆนะครับ ท่าที่ 2 นี้เราจะนอนราบแล้วก็ดันขึ้นไปข้างบนนะครับ ต่อด้วยท่าที่ 3 นะครับ ต่อไปท่าที่ 3 เราจะดันไปข้างหน้านะครับ นั่งตัวตรงนะครับผมค่อยๆดันไปนะครับ หายใจลึกๆนะครับ ต่อด้วยท่าที่ 4 นะครับ ท่าสุดท้ายแล้วอดเอาครับอดเอา แล้วเราก็จะได้กล้ามนะครับ ดูกล้ามสิครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ท่านี้เราก็จะดันแขนเข้ามาให้อยู่ประมาณปากเรานะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ